ไบร์ทช็อกพระเอกซุปตาร์ข้ามช่องมาเซอร์ไพรส์ไม่เคยออกที่ไหน ลั่นต้องคนนี้เท่านั้น หนุ่มไบร์ท วชิรวิชญ์ครับซุปตาร์หน้ากำแพงที่มาในเพลงเรื่องบนเตียง โชว์เสียงหล่อสุดเพราะ นักร้องหลังกำแพงเสียงคุ้นหูมากๆ เมื่อปรากฏตัวทำเอากรี๊ดกันสนั่นทั้งรายการ พร้อมกับการคาดไม่ถึงว่าจะเป็นพระเอกซุปตาร์ข้ามช่องมาอย่างเคนธีรเดช ทำเอาผู้ช่วยที่อยู่ด้านล่างเวทีทั้งป้าตือ เดียนาทอมอิสลา พีคภัทรศยา เสนาหอยกรี๊ดกันลั่นสุดเซอร์ไพรส์ ส่วนหนุ่มไบร์ทนั้นบอกคิดถึงติ๊กเจษฎาภรณ์ เต๋าสมชาย หมากปริญ ขณะที่ผู้ช่วยในรายการนั้นพยายามบอกใบ้หลอกล่อไปต่างๆ นานา แต่สาวพีคภัทรศยานั้นขอใบ้เพิ่มเติมทำเอาตกใจทั้งรายการ สาวพีคนั้นบอกใบ้ว่าชอบนั่งรถไฟมาหา หนุ่มไบร์ทบอกทันทีว่าพี่เคนใช่ไหมทำพีคตกใจไปไม่ถูก จนเดียน่าพิธีกรร่วมรายการต้องช่วยมาเบี่ยงเบนประเด็นว่า บ้าเขาอยู่ช่อง3เขาไม่ได้มา ส่วนหนุ่มกันกันตถาวรพิธีกรนั้นก็เนียน บอกว่าเป็นเรื่องของสังกัดอะไรเล็กน้อย เบี่ยงความสนใจของหนุ่มไบร์ทจากพี่เคนไปได้ สุดท้ายนั้นหนุ่มไบร์ททายเป็นน้อยวงพลู เหตุผลเพราะอยากเจอ ก่อนจะเปิดกำแพงมาเป็นพี่เคนธีรเดชพระเอกหนุ่มที่ไบร์ทปลื้มมากๆทำเอาเซอร์ไพรส์ดีใจหนัก โดยหนุ่มกันนั้นถามไม่ออกรายการเพลง โดนกล่อมมายังไงถึงได้ออกมา หนุ่มเคนเผยไม่ต้องร้องเพลง รายการผมก็ยังไม่ออก ถามต่อช็อกในช็อกว่าตกปากรับคำเขาได้ยังไง ก่อนเคนบอกว่าผมไม่ใช่จะออกซีซัวนะ ต้องถามก่อนว่าอีกฝั่งเป็นใคร พอบอกเป็นไบร์ท วชิรวิชญ์ทำไมรับ หนุ่มเคนบอกว่าเห็นเขาเท่ชอบผลงาน อยากรู้จักเผื่อต่อไปจะได้ติดต่อไปเล่นละคร หนุ่มไบร์ทบอกทันทีว่า ตัดผมช่างคนเดียวกันกับพี่เคน เห็นเข้ามาตั้งแต่แรก ๆ แล้ว คนนี้ใครวะ หล่อกว่ากูอีก เคนธีรเดชนั้นยังบอกต่ออีกว่าเราออกมาจาก comfort zone ตัวเอง คือเป็นเรื่องที่ดีสำหรับผม มีจุดมุ่งหมาย ยอมเปลี่ยนแปลงตัวเอง เพื่อทำในสิ่งที่ไม่ใช่ตัวผมเลย อยากให้ลูกเห็นด้วย อย่าไปกลัวอะไร เราจะทำอะไรก็ทำเลย พ่อก็ไม่อยากร้องเพลง แต่พ่อก็ทำด้านหนุ่มไบร์ท วชิรวิชญ์นั้นยอมรับว่าช็อกจริงๆ ขอบคุณที่ให้เกียรติมาร้องเพลงกับผม ผมดีใจ อยากบอกว่าติดตามผลงานพี่เคนมาตั้งแต่เด็กๆ อนาคตถ้ามีโอกาสแสดงกับพี่เคนสักเรื่อง จะดีใจมาก โดยโลกโซเชียลนั้นมีการติดแฮชแท็กร้องข้ามกำแพง พุ่งอันดับติดเทรนด์ทวิตเตอร์ขณะที่หนุ่มไบร์ทโพสต์ภาพร่วมเฟรมกับพระเอกซุปตาร์รุ่นพี่ อย่างเคนธีรเดชพร้อมกับแคปชั่นความปลื้มปิ่มด้วยว่า มันอิ่มความสุขจนล้นออกปาก นอนตะแคงยังไม่ได้เลยครับ